สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับ ติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ Isuzu รุ่นนี้นะฮะ นานๆจะ เจอสักทีหนึ่งนะครับ ที่ต้องการติดตั้งจอ Android วางในตำแหน่งที่ระดับสายตาเหมือนรถรุ่นใหม่นะครับ เป็นขนาดเดียวกับพวก เอช อาร์ วี นะครับ Corolla Cross แม้กระทั่ง จี แอล เอ นะครับ สองร้อย สองห้าศูนย์ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะวางตำแหน่งนี้หมดเลยนะครับ เราจะเห็นว่านะฮะ นี่ครับ งานเป็นงาน custom นะครับ เราทำการหล่อนะครับ โครงสร้างจอด้วยพลาสติกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ยึดน็อตแน่นหนานะครับ นะฮะ ไม่มีสั่นนะฮะ เก็บขอบเรียบเนียนนะครับ เข้ากับจอนะครับ ขนาด สิบ นิ้วฮะ ตัวนี้เป็น สิบ นิ้ว แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบ นะครับ เป็นระบบสั่งเสียงภาษาไทยนะฮะ นี่ครับ ให้ดูอย่างนี้นะฮะ ความสูงนี่เท่ากับแดชบอร์ดนะฮะ ตรงเรือนไมล์เลยนะครับ สูงเท่ากันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูแบบนี้ก็ได้ครับ ชัดเจนดีฮะ เล่นได้หลากหลายนะครับ นี่ฮะ อันนี้หน้าจอ Android นะครับ สิบ นิ้วนะฮะ นี่ครับ เปิดได้ สอง แอปนะครับ เช็คแอปได้นะครับ นี่ผมเปิดแผนที่อยู่นะฮะ กดไว้นะครับ เลือกมาฮะ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วข้างนี้ผมเล่น YouTube อยู่ อ่ะ ผมให้ดูนะฮะ ช่องแต่งรถน้าแด่มครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ นะ มีงานใหม่ๆ อัปเดตให้พี่น้องทุกคนได้ดูนะฮะ นี่ครับ อ่ะ ลองดูนะฮะ ฝั่งนี้ผมเล่นเป็น YouTube นะ ที่ว่าเล่น สอง แอปนะครับ ฝั่งนี้เปิดแมปอยู่นะฮะ นี่ฮะ แต่งรถน้าแด่มนะครับ ในแมปนะฮะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้ฮะ เล่นได้ สอง แอปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้มีระบบเครื่องเสียงด้วยนะฮะ อันนี้ต้องการที่จะ present เรื่องจอนะครับ และงานติดตั้งจอนะฮะ ให้ดูด้านบนนะฮะ เรียบเนียนสวยงามนะครับ แบบนี้เลย เก็บขอบด้านหลังมีรูระบายความร้อนนะฮะ นี่ฮะ มีรูระบายความร้อนนะ แบบนี้ฮะ นี่นะครับ แบบนี้เลยฮะ สามารถปิดแอปได้ด้วยนะครับ อันนี้เล่นได้สองแอปเป็นหนึ่งหน้าจอนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ยครับ งานติดตั้งอันนี้ฐานนะครับ ทำการยึดน็อตเรียบร้อยนะฮะ ส่วนตัวนี้ทำการประกบขอบเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้วิดีโอเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวน้าแดมจะเลื่อนให้ดูฮะ เลื่อนให้ดูฮะ นี่ครับ เปิดให้ดูฮะ นี่ครับ วิดีโอเล่นอยู่นะฮะ เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าฝั่งนี้เล่นเป็น YouTube นะฮะ ส่วนฝั่งนี้เป็น Google Map นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านะครับ มีการทำงานทั้งสองแอปเนี่ยพร้อมกัน สามารถที่จะปิดแอปได้โดยการกดกึ่งกลางหน้าจอนะครับ แล้วเลื่อน เลื่อนไปฝั่งไหน ฝั่งนั้นจะถูกปิดนะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวขยายใหญ่เองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอแค่สัญญาณเน็ตแรงๆเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยฮะโอ้โหสวยงามมากๆครับ เป็นมิติใหม่แห่ง วงการเครื่องเสียงนะครับสำหรับ Isuzu ที เอฟ อาร์ สามารถติดตั้งจอ Android สิบ นิ้วพร้อมกับการสร้าง custom เบ้าขึ้นมาแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะเพื่อเป็นการเก็บงานด้านข้างเรียบเนียนสวยงามเหมือนรถรุ่นใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ผมบอก Corolla Cross นะครับ รวมถึง เอช อาร์ วี รุ่นใหม่ก็เป็นจอตั้งแบบนี้ทั้งหมดแล้วนะครับแม้กระทั่ง Benz รุ่นใหม่ๆเป็นจอตั้งแบบนี้หมดนะครับใน จี แอล เอ นะครับ จี แอล ซี ก็เหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะฮะ จอ Android ติดรถใน Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับถ้าท่านใช้อยู่นะฮะสนใจทักผมมาได้เลยนะครับ ผมสร้างงานแบบนี้ไว้หลายชุดนะครับเอาไว้รองรับสำหรับรถที่มีแดชบอร์ดรุ่นเก่าแบบนี้นะฮะสามารถวางตั้งจอ Android สิบ นิ้วแบบนี้สวยงามเข้ารูปนะครับพร้อมกับการยึดที่แน่นหนานะครับเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ